เอาถังดำน่ะ
Hello หม่ามี้
ฮัลโหล
ไปก็ได้ใส่เสื้องานแท้มื้อนี้แม่เฮ็ดหยังกิน
แม่นฟ้อง
อ่อมอะไร
ไก่
อ่อมไก่ ใส่หม้ออ้าวแต่แซ่บคักอืมเอามื้อนี้ อั่นมื้อนี้แม่แม่เจ้าภาพเปลี่ยน เปลี่ยนชุดแล้วแม่นบ่ <laughs> กับก้อยงัวอีเขียวเก่าล่ะพี่น้อง
เขาบอกพ้องกัน
แม่นหยังแม่นหยัง
นี่มาจอดก็ได้เถอะนะ
ข้าวดอก
มันไก่เถอะนะมันไก่
สิฟ้าวไปไส
เออ
ฮะ
เออ
สิฟ้าวไปไสเอา มีแผนมีแผนดิ
no
ข้าวข้าวไฟ
no
มาฮอดแล้วพี่น้อง
พัก
นางเอกแนนมาฮอดแล้ว
ทางหานก่อน แม่ขอดี
พู้น
พาดมาเป็นเมียจะผัดแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้ยอย่างนั้นนี่เนาะ
ฮะ งานอดิเรกตอนนั้น
นั่นน่ะดิ
มาเทศขั้วแล้วแล้ว
มื้อนี้สบายเลยพี่
พาดมาได้เสือคือแม่เจะผัดไปจ้า
กินได้ไหมนี่แม่กินได้ไหมนี่
บ่ล่ะ
ไม่
ในวันถ้ากินเต็มหมอพร้อมได้
เฮ็ดแล้วแล้วคือบ่ให้กินเนี่ย
บ่บ่บ่
เดี๋ยวมื้อนี้เขาอยู่บ้านเด็กเกาะ
บ่ทันได้ปล่อย
บ้านดงมะไฟ แต่ว่าคือมีแต่มะกอกเอา
บ้านหนองมะไฟ ตำบลหนองมะไฟอำเภอไซมูล
คือมีแต่มะกอกบ้านดงมะไฟ
แม่ให้ได้กินแล้วเหรอตี
การลงออกไปแต่ว่ามีแต่บักกวก
บ้านโนนเฮ็ดหยังทางพู้นบ้านโนน
อุ้ยออม
มาเข้า อ่อมไก่
ไปเอาถ้วยมาหอมห่วยๆเลย
เอาถ้วยจั่งใดเพิ่นบ่ทันได้ประกาศให้ว่าเอา
แม่
เออ
แล้วแม่
มันหยังอิหยังนี่คือแอ่งแลงอยู่นี่
ก่อนก็ได้
ไปเลาะก่อนไปเลาะก่อน
อาจารย์คอร์ด
ตอนนี้กินอีกแค่หน่อยก่อนถึงจะปล่อย เพราะว่าคนก็ยังไม่นั่นก็มี
เฮ็ดเวียกบ่ทันแล้ว
เปียกมาแล้ว
ใจเย็นเราก็ห้าโมง <laughs> แล้วไปเครื่องเสียง <coughs> สนามกว้างขวางพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สบายใจเลยครับ
ฮะน่าจะไปแต่แม่ที่เดียว
แล้วเรียบร้อยนะครับผม มาดามมาถึงแล้ว
ราคานี้รวมค่ารักษาค่าเสียเวลาหรือเปล่า คือหยัง
อะไร
สองหมื่นเก้าคือหยังค่ารักษา
รวมเบิดนั่นล่ะ